น่ารักขนาดนี้มีที่ไหน เล็กกี้นั่นไงถูกใจใช่เลย
เชิญฮะเชิญเลย เชิญฮะ เชิญเลยฮะพี่ โอ้
ตามเครื่องหมายกากบาทโอเคค่ะ
ยขนลุก สวัสดีครับสวัสดีฮะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กกี้นะครับ อายุ 49 ปี ตอนนี้อาชีพนางโชว์อิสระค่ะ
อ๋อเป็นนางโชว์มากี่ปีแล้วฮะ
เฮ้ย
เป็นนางโชว์มา10 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เราโชว์คนเดียวหรือว่าเราแบบเวลาเขาจ้าง
มีทีมพวก
อ๋อก็
มี
เพื่อนๆ
คือเขา
ทีม
ด้วย
ทีมเนี้ยเขาก็จะเรียกเราไปเสริม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เราโชว์เราลิปซิงค์ของใคร
ส่วนใหญ่ก็จะทั่วไปส่วนใหญ่เพลงฝรั่งวิทนีย์ฮูสตันอะไรอย่าง
อ๋อ
โอ้
เงี้ย
เออ
ยวิทนีย์ฮูสตัน เจอกันได้ยังไงฮะสองคนนี้
ย้อนหลังไปเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้ว เล็กกี้ก็โชว์อยู่แถวย่านสะพานควาย เราอยู่ยืนอยู่ในมุมมืด
อ่าฮะ
เสร็จแล้วพี่เขาก็ไม่เห็นครั้งแรก เดินมาแล้วทำอย่างเงี้ย
มองนะ
มองแต่หัวจนเท้าเลย
มองผมทำไมครับ ชอบผมเหรอครับ ยอมที่ไหนเลยครับเราก็เลยบอกว่าเอางี้นะเสาร์หน้ามานะมาดูเล็กโชว์นะเพราะพี่ต้องชอบ
วันนั้นเราโชว์อะไร
ตอนนั้นวันนั้นรู้สึกว่าโชว์เพลงปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
ไก่พันธิพาแม่ต้องแต่ง
อ๋อ
ใช่
หญิงนะแม่ใช่ไหมวันนั้นแม่แต่งหญิงใช่ไหม่อ๋อปลูกกุหลาบแดง
ใช่ใช ที่สำคัญวาเลนไทน์พอดี
เอา ลงล็อกไปหมด
โอ้
ยังไงต่อคะแม่
เสร็จแล้วขึ้นเวทีปุ๊บหยิบกล้องมาครับ
พี่เขา สนใจหยิบกล้องถ่ายเลย
สนใจหยิบกล้อง จากวันนั้นก็เริ่มตัดสินใจคบกันมาแล้วเวลามีโชว์ที่ไหนพี่เขาจะคอยแบกชุด
เขาหยิบกล้องหนูคบเขาเลยเหรอเขาหยิบกล้องมาหนูคบเขาเลยเหรอ
เลย แบกชุดแบกของแบกนี่นั่นนู่นช่วยเหลือทุกอย่างดูแลทุกอย่าง
อ๋อ
จนถึงวันนี้
ดูไปดูมามาดูเขาโชว์นางโชว์4 คนนะมีเขาเด่นที่สุด คบแบบนี้ดูซิมันจะเป็นยังไง
แล้วมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไงพี่โต เอางี้
เออ
มันดียังไง
มันก็มีส่วนดีเยอะ
เขาดูแลดีใช่ไหมฮะ
หนึ่งดูแลดีสองก็ช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่างได้
ก็คือดูแลซึ่งกันและกันไป
ดูแลทุกอย่างเวลาไม่สบายเขาก็พาไปโรงพยาบาล
ฮะทีนี้เราจะต้องมาเปิดตัวกับ พี่เขาอย่างเงี้ย
ที่บ้านว่ายังไง
ที่บ้านคือพ่อแม่คือรู้แล้ว
พ่อแม่ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าอะไร
อ่าฮะ
พ่อแม่บอกว่าคบกันไปเหมือนพี่น้องก็ได้ขอให้เขาเป็นคนดีช่วยดูแลกันและกัน
ติดต่อโชว์ได้ที่ไหนพี่เล็กกี้คะ
ติดต่อโชว์ได้ทาง Facebook เล็กกี้ก็ได้เล็กเล็กกี้
เล็กเล็กกี้
ใช่ครับ
นะคะสนใจก็ติดต่อไม่ได้ตอนนี้คบกันมา8 ปีแล้วเนาะมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าอยากให้พี่ให้ลุงตู่
ลุงตู่เดียวพอโอเคให้ลุงตู่
รักษาสุขภาพดีๆแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ ดีมากๆที่ได้รู้จัก
ค่ะ ลุงตู่คุณตู่
ลุงก็จะขอสัญญาว่าลุงจะอยู่นานๆอยู่กับเล็กกี้นานๆรักมากๆเลยคนเนี้ย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี